สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะจ๊ะ ใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวคุณ add ไลน์ ไอ ดี มานะ ที อาร์ เอ ไอ วาย เอ สามหกเก้า โชคชะตากำลังจะเสิร์ฟอะไรมาถึงมือคุณ มาดูกันซิว่าโชคชะตากำลังจะเสิร์ฟอะไรมาถึงมือคุณเลยในตอนนี้นะคะ เช่นเดิมเป็น Random ดวงโดยรวมพลังงานโดยรวมนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงกับคุณเป็นบางเรื่องบางเหตุการณ์บางข้อความหรืออาจจะไม่ตรงเลยสักเรื่องก็ได้ หรืออาจจะตรงแบบหลายๆเรื่องก็ได้นะจ๊ะ ดูว่าเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟัง ถ้าเชื่อตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบ ถ้าไม่เชื่อปิดคลิปเลื่อนผ่านคลิปได้เลยในทันทีนะคะ โอเค กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเอาไว้นะ จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลื่นพลังงานแห่งความโชคดี คลื่นพลังงานบวกของช่องเรา ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะ ขออนุญาตเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวของทุกคน ขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงสัญชาตญาณเซนส์ความรู้สึกของผู้อ่านไพ่และพลังงานใบแรกขอให้เป็นตัวแทนของคุณเป็น energy พลังงานของคุณ และพลังงานของคุณในช่วงนี้คือ โอ้โห หนึ่งถ้วย พลังงานดีมาก พลังงานดีมากบอกเลย เป็นพลังงานของความสดชื่นสดใส เป็นพลังงานของชีวิตใหม่ เป็นพลังงานของคนที่ ได้รับข่าวดี มีเรื่องสิ่งดีเกิดขึ้น พลังงานของคนที่มีความสุขอะในตอนนี้นะเออพลังงานของคนที่ไม่ได้แบบไม่ได้มีความทุกข์ความยากอะไรมากหรอกตอนนี้เป็นพลังงานความสุขเลยแหละหนึ่งถ้วยอ่ะเนี่ยความสุขอืม บ้านใครมีบ่อบ่อ บ้านใครมีอ่างน้ำหน้าบ้านบ้าง หรือว่าบ้านใครอยู่ใกล้ใกล้น้ำใกล้คลองใกล้แม่น้ำหรือใครไปอะไรที่เกี่ยวกับน้ำมาอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะเฮ้ยพลังงานคุณเป็นแบบนี้ไหมล่ะ หนึ่งถ้วยพลังงานธาตุน้ำนะ อ๋อมาดูต่อมาดูต่อสิว่า เอ่อ อะไรที่กำลังจะเสิร์ฟเข้ามาถึงมือคุณเลยในตอนเนี้ย เออโชคชะตากำลังโอ้โหเจ็ดถ้วยเลยเหรอ มันคือสิ่งที่คุณปรารถนา มันคือสิ่งที่คุณต้องการ มันคือสิ่งที่คุณรอ มันคือสิ่งที่คุณฝันอยากได้ อยากมี อยากเป็น มันคือสิ่งที่คุณจะได้ มันคือสิ่งที่คุณจินตนาการหรือคิดอยู่ตอนที่คุณกำลังดูคลิปอยู่ตอนเนี้ย มันคือสิ่งที่คุณคิดอยู่ เนี่ยคุณจะได้เสิร์ฟถึงมือคุณเลย เสิร์ฟเลยนะดวงชะตาโชคชะตาคุณเนี่ยกำลังเอาแบบสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยมาเสิร์ฟถึงมือคุณเลยถ้าเป็นความรักเนี่ยก็ได้แหละ เออ ถ้าถ้าพูดเรื่องความรักนะ ไพ่ถ้วยคือไพ่ของความรู้สึกอะมันก็คือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่กำลังจะเข้ามา เพราะหนึ่งถ้วยเนี่ยคือความรู้สึกดี ความรู้สึกยินดี ความรู้สึกที่มีความสุข ถ้าเป็นเรื่องความรักก็คือความรักที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขนะหรือถ้าเป็นเรื่องสิ่งของข้าวของเงินทองก็เป็นสิ่งดีแหละที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีมีความสุขเป็นเรื่องดีกันแล้วกันเออนะอะอะไรนะโชคชะตากำลังจะเอาอะไรมาเสิร์ฟถึงมือคุณอีกในตอนนี้โอ้เด็กถือถ้วย เธอเป็นความรักหรือเปล่า เป็นความรักหรือเปล่าใครไปขอพรด้วยเนี่ยฉันเห็นฉันเห็นนะเธอแอบไปขอพรให้มีคู่เธอแอบไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เจอแบบเจอมีคนถูกใจหรือว่าเจอได้คู่ได้แฟนอะไรอย่างนี้ อ่าไพ่เด็กถือถ้วยเป็นพลังงานของแบบ ถ้าแบบริอาจมีความรักนะเป็นเด็กเป็นเล็ก <laughs> ประมาณเนี้ยนะคือไพ่เด็กถือถ้วยอ่ะ เริ่มเริ่มเริ่มอยากจะมีความรักเริ่มจากจะมีชีวิตที่มีความสุขเป็นชีวิตที่เริ่มแบบเริ่มรักกันและเริ่มมีความสุขและเริ่มได้สิ่งดีและอะไรประมาณนี้เออชีวิตที่มีความสุขอุ้ยเสิร์ฟมาจักรวาลเสิร์ฟมาเลยนะโชคชะตาเสิร์ฟมาเข้ามือคุณเลยเสิร์ฟเด็กมาให้คนหนึ่ง เด็กถือถ้วยเสิร์ฟเด็กมาให้คนหนึ่งเสิร์ฟผู้มาให้คนหนึ่งเออเออโชคชะตากำลังเสิร์ฟอะไรมาถึงมือคุณอีกนะ โอ้เสิร์ฟเงิน เสิร์ฟเงินไพ่หกเหรียญ คุณจะได้รับเงิน เสิร์ฟเงินมาเลยได้รับเงินเนี่ยคุณแบบนั่งเคาะแบบแบมือเลยแล้วเขาก็โปรยเงินลงมาโอ้ นะ เธอ จักรวาลจะเสิร์ฟเออโชคชะตาจะเสิร์ฟอะไรมาเข้ามือคุณอีกนะในช่วงเนี้ย อ่ะโอ้ Temperance เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงสมดุล โอ้ยชีวิตดีเลยนะชีวิตช่วงนี้ดีจักรวาลจะเสิร์ฟความเปลี่ยนแปลงจะเสิร์ฟความสมดุลจะเสิร์ฟความสุขมาให้จะเสิร์ฟความรักมาให้นะชีวิตมีการถ่ายเท ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตมีการโยกย้ายนะ ย้ายจากดวงร้ายกลายเป็นดวงดีนะย้ายจากแบบความไม่สมบูรณ์กลายเป็นความอุดมสมบูรณ์นะ โอ้หนอหรือบางคนแฟนจะย้ายมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้ก็มีนะเธอมันมีการโยกย้ายนะ มันมีดวงการโยกย้ายหรือเธอจะย้ายไปอยู่กับแฟนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะการเดินทางก็มีใครรอการเดินทางก็จะได้เดินทางโอ้นะใครจะไปต่างประเทศใครจะไปเที่ยวนะ ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวไม่ได้ช่วงนี้น้ำป่าไหลหลากนะเดี๋ยวจะ ตุยเย่ไปซะก่อน <laughs> เออเนาะดูกันต่อดูกันต่อไพ่ Temperance คือการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงไพ่แห่งความสมบูรณ์ให้การ balance เออชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นชีวิตที่มีความ balance มากขึ้นชีวิตที่มีความสมดุลมากขึ้นทุกๆเรื่อง หลายๆเรื่องเลยเออนะโชคชะตากำลังจะเสิร์ฟอะไรมาถึงมือคุณอีกในช่วงเนี้ยโอ้โหความสุขจริงๆเก้าถ้วยเก้าถ้วยคือความสุข อยากเที่ยวได้เที่ยวอยากกินได้กิน อิ่มหนำสำราญเบิกบานใจมีครบครัน เห็นไหมไพ่เก้าถ้วยคือไพ่ของคนที่พร้อมเต็มเต็มเปี่ยมและพร้อมที่จะมีความสุข พร้อมที่จะมีความสมบูรณ์แบบ พร้อมที่จะประสบความสำเร็จ พร้อมที่จะมีความมั่งคั่งร่ำรวย พร้อมที่จะกินดีอยู่ดี พร้อมที่จะอิ่มหนำสำราญใจ พร้อมที่จะได้เที่ยวได้ทำได้หยิบได้จับอะไรตามใจปรารถนา เห็นไหมคือไพ่แห่งความสุขไงเก้าถ้วย นี้เธอใครโสดเธอจะได้มีแฟนจริงๆนะ เพราะว่าเปิดมาเปิดหัวมาหนึ่งถ้วย แล้วตัวเธอถ้าเธอเป็นเก้าถ้วย เธอก็ขาดอีกหนึ่งถ้วยถึงจะเต็มสิบถ้วยใช่ไหมสิบถ้วยคือครอบครัวสิบถ้วยคือคู่สิบถ้วยคือชีวิตที่สมบูรณ์แบบคือมีครอบครัวมีคู่ มีผัวมีเมีย <laughs> อะไรประมาณนี้อ่ะมาดูกันต่อมาดูกันต่อใครโสดมีเกณฑ์พบรักนะ คนคนนี้เป็นเด็ก เด็กถือถ้วยเป็นคนอายุน้อยกว่านะถ้าเขาไม่อายุน้อยกว่าเขาก็หน้าตาเด็กมากแหละ เออนะ หน้าตาไม่สมกับอายุอ่ะเออหน้าหน้าเด็กกว่าอายุอะไรประมาณเนี้ย แบบใช้ฟิลเตอร์จัดอ่ะ <laughs> อ่ามาดูกันต่อมาดูกันต่อสิว่า โอ้โชคชะตากำลังจะเสิร์ฟอะไรมาถึงมือคุณอีก โอ้โห The Emperor พูดถึงเด็กเมื่อกี้เนี้ย คนแก่มาซะแล้ว อ่า The Emperor อำนาจวาสนาไพ่ The Emperor ไพ่ The Empress ขึ้นแบบขึ้นมือมากอะช่วงเนี้ย มันคือความมั่นคง The Emperor เนี่ยต้องพูดเลย มันคือความมั่นคงที่คุณจะได้รับทุกทุกสิ่งอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานที่คุณทำก็จะมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นการเงินก็จะมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นฐานะความเป็นอยู่ก็จะมั่นคงนะ หรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ support มีเจ้านาย ช่วยเหลือ support หรือคุณอาจจะได้เกี่ยวข้องกับพวกระบบงานราชการ หรือถ้าไม่ราชการก็ต่างประเทศไปเลยนะ ต่างประเทศไปเลยนะ เออไพ่ The Emperor นะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจวาสนาอำนาจบารมีอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเป็นตัวคุณก็คือประมาณว่าฐานอำนาจบารมีคุณดีมากเลยนะ ช่วงเนี้ยวาสนาคุณสูงมาก อืมเป็นคนดวงใหญ่ เป็นคนดวงสูง เป็นคนมีอำนาจบารมีนะ The Emperor แล้วต้องดูกันต่อนะ เพราะเพราะว่าถ้า The Empress กับ The Emperor ขึ้นเนี่ย มันคือไพ่ของอำนาจบารมี อำนาจวาสนา มันไพ่ มันเป็นไพ่ของคนที่มีอำนาจ อืม เป็นไพ่คนที่มียศ มีตำแหน่ง เป็นไพ่คนที่มีดวงใหญ่ อืม มีดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็ได้ หรือมีดวงคนมีตำแหน่งอำนาจ เป็นแบล็คผู้หลักผู้ใหญ่คุ้มครองอะไรอย่างเงี้ย อืม นั่นแหละอ่ะดูกันต่อดูกันต่อว่าโชคชะตากำลังเสิร์ฟอะไรมาถึงมือคุณอีกในช่วงเนี้ย โอ้โห The Magician มันคือพรสวรรค์ของคุณ มันคือความสำเร็จของคุณ มันคือความสามารถของคุณ มันคือความเก่งกาจของคุณ เห็นไหม The Magician เนี่ยเป็นไพ่ของคนเก่ง เป็นไพ่ของผู้มีปรัชญาความรู้ เป็นไพ่ของคนที่มีวาทศิลป์อันล้ำเลิศนะ เป็นไพ่ของคนที่ มีความฉลาดหลักแหลม อืม ถ้าเป็น The Magician ถ้าพูดแบบอารมณ์แบบอารมณ์แบบขำๆนะ ฉลาดแกมโกง <laughs> ฉลาดแกมโกงคือนักมายากลไง The Magician คือนักมายากลไง เล่นแร่แปรธาตุพลิกแพลง สถานการณ์นู่นนี่นั่น ฉลาดเป็นกฎอ่ะ <laughs> เออประมาณเนี้ย The Magician น่ะ เออไพ่ครูไพ่ครู ใครเป็นหมอดูมั่ง ใครดูคลิปนี้อยู่เป็นพ่อหมอแม่หมออ่ามาแอบดูคลิปนี้ช่องนี้บ้างไพ่ครูไพ่ครูขึ้นมาไพ่หมอดูขึ้นมา หรือใครเป็นสายมูก็ได้ บางคนไปดูดวง บางคนไปแบบ บางคนไปดูดวง หรือว่าดูคลิปดูดวงอะไรอย่างเงี้ย ดู Random ที่คุณกำลังดูอยู่เนี่ยชอบดูดวงอะไรนี้ก็ได้ หรือบางคนก็เป็นหมอดูเองก็ได้ The Magician เนาะมี sense นะมี sense นะเป็นคนมี sense และเป็นคนอ่านคนได้นะ คุณอ่านคนได้นะ เชื่อไหมคืออ่านคนแบบว่าเนี่ยเป็นประมาณเนี้ยประมาณนี้คุณอ่านคนออกนะ เออนะ คุณเก่งอะ The Magician คุณมี sense อะคุณอ่านคนทางภาษากายเขาได้ เออนะ แล้วคุณสามารถอ่านคนทางภาษากายเขาได้ว่าเขาแบบ เอ่อปลอมจริง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะไพ่ The Magician ไพ่คุณครูไพ่คนฉลาด เออนะอาพรสวรรค์เป็นไพ่พรสวรรค์ความสามารถพิเศษ ที่แตกต่างจากคนอื่น เก่งกว่าคนอื่น คิดเหนือกว่าคนอื่นด้วย คิดใหญ่กว่าคนอื่นด้วย แล้วก็เขาเรียกว่ารู้ทันคนด้วย เออ ประมาณนี้เลย นี่คือ The Magician หรือเธอไปขอพรก็ได้ ฉันพูดถึงเรื่องขอพรนะ เธอไปมูค่ะ บางคนเป็นสายมู ไปเดินทางไปขอพรตรงนี้ตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนั้น อืม ขอแฟน ใครขอแฟนได้แฟนจริงๆนะเนี่ย ใครขอคนอุปถัมภ์ ใครขอคน support ใครขอคนช่วยเหลือได้ อืม นะ ดูหน่อยอะไรจะเสิร์ฟถึงมือคุณ โชคชะตากำลังเอาอะไรมาเสิร์ฟถึงมือคุณอีก เจ็ดเหรียญเงินน่ะ หกเหรียญเจ็ดเหรียญเงินจริงๆ มันคือเงินที่ ที่คุณแบบลงทุนลงแรงหรือได้ทำเอาไว้ หรือบางคนต่อยอดอะไรเอาไว้อะทำธุรกิจเกี่ยวกับการต่อยอดเงินแบบเทรดนู่นเทรด แต่เทรดก็เสี่ยงนะช่วงเนี้ยฉันจะบอกการเทรดเนี่ย ถ้าไพ่เจ็ดเหรียญนะมันเป็นไพ่ที่เขาเขาบอกว่าการลงทุนคือการเสี่ยงนะ นะจริงๆไพ่เจ็ดเหรียญนะเป็นไพ่ที่เขาเตือนนะ บางคนแบบดูว่าเจ็ดเหรียญคือจะได้เงิน แต่ว่าฉันนะมีความรู้สึกว่าไพ่เจ็ดเหรียญการลงทุนคือการเสี่ยง เพราะไพ่เจ็ดเหรียญเป็นไพ่ของการคนที่ลงทุนคนที่ต่อยอด คือเรายังไม่ได้รู้ผลลัพธ์ว่าจะขาดทุนหรือกำไรไง เออ ยังไม่ได้รู้เลยว่าเออจะขาดทุนหรือจะกำไรอะไรประมาณนี้ การลงทุนคือการเสี่ยงแต่หกเหรียญเจ็ดเหรียญมันคือสิ่งที่คุณจะได้ อาจจะได้ส่วนแบ่ง อาจจะได้เปอร์เซ็นต์ อาจจะได้อะไรอย่างเงี้ย คือการได้การได้รับ อืม นะ เพราะไพ่ไพ่ประกอบขึ้นมาดีไงนะ ไพ่ประกอบขึ้นมาดีไงนะ ถ้าหยิบมาใบเดียวได้เจ็ดเหรียญเนี่ยคือมันต้องรอ มันคือการรอคอยด้วยนะ มันคือผลลัพธ์ที่มันจะออกมาว่า จะผลลัพธ์เป็นบวกหรือผลลัพธ์เป็นลบเท่านั้นเองมันคือการรอคอยนะแต่ทีเนี้ยพอเราเปิดมาหลายๆใบไพ่ประกอบคือหกเหรียญเจ็ดเหรียญมันคือผลลัพธ์ที่คุณจะได้รับนั่นแหละนะเสิร์ฟถึงมือคุณเลยนะอะอะไรจะเสิร์ฟถึงมือคุณโชคชะตากำลังเอาอะไรมาเสิร์ฟถึงมือคุณอีกสี่ดาบ สี่ดาบเขาบอกให้นอนอยู่ในห้องคนเดียวแล้วเนี่ย <laughs> ไพ่สี่ดาบไม่ใช่ไพ่สี่ดาบใบนี้มันเป็นไพ่แบบสี่ดาบคือคนที่นอนและพนมมืออธิษฐานนะนิ่งเงียบเก็บตัวอยู่กับตัวเองทบทวนแล้วก็มันจะมีคนภายนอกเห็นไหมอยู่ตรงหน้าต่างอ่ะดูตามภาพเลยจะมีคนแบบคุยกันซุบซิบนินทาแอบดูแอบมองคุณอยู่อะไรอย่างนี้ โอ้ อารมณ์นี้เลยเนี่ยสี่ดาบแต่คุณไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจภายนอกคือนิ่งเงียบอยู่กับตัวเอง <laughs> อะไรประมาณนี้เออหรือเปล่าคุณเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่าเอามาดูกันต่อฝนตกแล้วนะจะบอกฝนตกนะเดี๋ยวมันถ้ามันตกแรงมันเสียงดังแล้วมันจะไม่ได้ยินเสียงฉัน อ่ะดูกันต่อเหล็กห้าใบดูกันต่อซิว่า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  อ่าโชคชะตากำลังเอาอะไรมาเสิร์ฟถึงมือคุณในจอเนี้ยสองเหรียญนะสองเหรียญการหมุนการรับ การรับการจ่ายโอ้ไพ่การเงินที่คล่องตัวไพ่การเงินที่คล่องตัวไพ่ความอ่า balance เออนะไพ่การเงินโอ้ยฝนตกแรงแล้วนะอ่ะแล้วก็มา Devil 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 มันคือสิ่งที่คุณปรารถนา นะช่วงนี้อารมณ์สับสนอารมณ์แปรปรวนนะจ๊ะแล้วก็มา The Empress เนี่ย The Empress ขึ้นมาอีกแล้ว The Empress The Emperor ขึ้นมาอีกแล้วเพราะฉะนั้นเป็นพลังงานที่ดีเนาะ คลิปนี้เนี่ยเราจะจบเพียงเท่านี้แล้วนะเพราะฝนดังมากความสำเร็จ ความสำเร็จชัยชนะความเจริญก้าวหน้าแล้วก็ไพ่ ราชาเหรียญการเงินความมั่งคั่งความร่ำรวยมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้เงินมีคน support ช่วยเหลือเรื่องการงานและการเงินหรือได้เงินหรือฐานะจะรวยขึ้นมั่งคั่งขึ้นท้ายสำรับเป็นสองดาบนะท้ายสำรับเป็นสองดาบทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนผันอย่าลังเล <laughs> อย่าลังเลนะช่วงนี้อย่าลังเลเอาฝนดังเนาะฝนดังมากเลยฝนนี้ก็เป็นปัญหากับฉันอีกนะอุปสรรคเออนะ อ่ะเพราะฉะนั้น ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวฝนดังเดี๋ยวจะไม่ได้ยินนะเออนะ เพราะฉะนั้นเลือกให้ดีมันคือตัวเลือกถ้าถ้าเกิดว่ามีแฟนหรือมีคนเข้ามามันจะมีแบบ มาทั้งอายุน้อยกว่าและอายุมากกว่าแล้วคุณจะต้องเลือกและตัดสินใจถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์นะประมาณนั้นแหละมันอยู่ที่คุณเองว่าคุณจะเลือกอะไรเท่านั้นเองให้การเลือกการตัดสินใจคือสองดาบตรงนี้เกิดขึ้นห้าสิบห้าสิบลังเลจะเลือกอะไรจะเลือกผู้ใหญ่หรือเลือกเด็กอะไรอย่างนี้เออประมาณนี้โอเคขอให้สุขสมหวังนะคะขอให้โชคดีนะสวัสดีค่ะ